มื้อนี้นะพี่น้องนะ มื้อนี้เราก็สิมาอ่อมหอยเนาะ อ่อมหอยก็เฮ็ดบ่ยากครับ หนึ่ง ตั้งต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ตำพริกตำกระเทียมใส่เกลือลงไปในหม้อแล้วก็เอาบักหอยลงนะครับ บักหอยนี่ตัดก้นหรือบ่ตัดก็แล้วแต่นะครับ พอมันเดือดสักพักหนึ่งเราก็ใส่เครื่องหอมตามใจชอบนะครับ อยากใส่หอมหยังก็เก็บมาใส่ในป่าในสวนในบ้านที่เรามีอยู่ มื้อนี้ก็สินำเสนอด้วยสามใบนะครับ หนึ่ง ใบผักขะแยง สอง ใบอีเลิศหรือใบชะพลูนั่นเองนะครับเนาะ สาม ต่อมาข้อยก็สิใส่ใบผักอีตู่ลาวเนาะครับเนาะ กับข้าวคั่ว ใส่ผักของเราให้มันครบทุกอย่าง เราก็บัดนี้เราก็คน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 จนผักเรานั้นเหี่ยว แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะ แล้วก็คนปรุงเบิ่ง ขาดบ่ได้เลยก็คือปลาร้านี่ล่ะพี่น้อง ปลาร้าเราอยากใช้ยี่ห้อใดก็ใช้เนาะ ก็เลือกเอาตามใจชอบในบ้านเรามันมีนั่นล่ะ คนคนคนโคเลโคเลโคเคโคเคโคเคโคโคโคเคโคเคไปนะ มันก็สิหอมแซ่บแซ่บออกมาจั่งซั้นล่ะ แนมเบิ่งเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ นี่ล่ะหน้าตาที่เราได้ออกมาก็เป็นลักษณะนี้นะ ไปซิมกัน จุ๊บจุ๊บ